สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของนครราชสีมามาสด้า เอฟซี เตะสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนจะไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผลงานการพบกันสามนัดล่าสุดของทั้งสองทีมผลัดกันชนะไปทีมละหนึ่งนัดและเสมอกันไปหนึ่งนัด ผลงานสามนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเมืองทองชนะสองแพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์ในลีกคัพมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานสามนัดล่าสุดของโคราชชนะหนึ่งแพ้สองโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้ประจวบมาสองประตูต่อหนึ่งความพร้อมของเมืองทองจะไม่มียัสเปอร์นี่โฮมที่ติดโทษแบนจากใบแดงส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าเมืองทองจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วยผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมหลังสี่ตัวบุญทวีเทพวงศ์ลูคัสโรชาชาติชายแสงดาวสุพรปินกตาโพกลางสามตัวข้าคณะคำยกวีระเทพป้อมพันธ์พิชาอุทาส่วนสามประสานเอริกโจฮานาเอกนิษฐ์ปัญญาและวิลเลียมพอปส่วนความพร้อมของโคราชจะขาดอามานีอากีนาโดที่ติดโทษแบนจากใบเหลืองครบสี่ใบและพัชรพลอินทนีฤทธิพรหวานชื่นสหรัฐกัญญาโรดโอริเวอร์แกรนเบิร์กที่ติดสัญญายืมตัวจากเมืองทองส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าโคราชจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วยผู้รักษาประตูพิสารดอกไม้แก้วหลังสี่ตัววัดสันพรหมเสนชาลีครับณัฐพงษ์สาริยาจตุรพัฒน์สัตธรรมกลางคู่ดีลันเดอร์บรูเกอร์นพพลพลคำสามตัวรุกสิโรจน์ฉัตรทองไทลอนมอร์แกนฟอริเออร์และนาเป่าจอแดนเมเร เกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านเมืองทองจะเปิดเกมบุกใส่โคราชตั้งแต่นาทีแรกและโคราชจะมาเน้นแพ็กกลางและหลังให้แน่นแล้วโต้กลับจากความเร็วของซิโรดและมอร์แกนฟอริเออร์โจมตีแนวรับเมืองทอง ทางด้านเมืองทองเจ้าบ้านในลีกเพิ่งบุกไปถล่มลำปางแบบขาดลอยห้าประตูต่อหนึ่งแต่มาโดนดับความร้อนแรงจากนัดกลางสัปดาห์จากการเปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์สองประตูต่อหนึ่งโดยโดนยิงแซงช่วงท้ายเกมแบบน่าเสียดายเกมนี้เมืองทองจึงหวังจะเปิดบ้านชนะโคราชให้ได้เพื่อหวังจะเรียกความมั่นใจและทำอันดับไปอยู่โซนบนอีกครั้งส่วนโคราชสภาพทีมและฟอร์มก็กำลังย่ำแย่หลังแพ้คาบ้านให้ประจวบมานัดก่อนทำให้แต้มหยุดอยู่ที่เดิมห่างโซนตกชั้นสองแต้มและนัดนี้ก็จะขาดผู้เล่นที่ยืมจากเมืองทองอยู่หลายรายทำให้โคราชต้องเล่นด้วยสมาธิและละเอียดในเกมถ้าหวังจะเก็บแต้มออกไป แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่เมืองทองสภาพทีมพร้อมสมบูรณ์ ประกอบกับแนวรุกกำลังจัดจ้านร้อนแรง จะทำให้เมืองทอง เปิดบ้านชนะโคราชไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ